มัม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 ัมัม
ตื่นแล้วคร บ ตื่นแล้วก็ได้กินนมเลยครับ
อ้วน
โอ้ย
จะมาแย่งน้องนี่นี่นี่ของหมูอยู่นี่ลูก
กินนมให้อิ่มเลยนะลูก เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปแล้ว วันนี้เราจะไปบ้านอาโกบัวกัน เพราะเป็นวันเกิดอาโกบัว
เย้ มีคนส่งของมาให้นะคะ ก็เลยมาเปิดกล่องกัน ถือว่าเป็นร้านผู้โชคดี <laughs> แต่จริงๆปกติเวลามี ร้านใจดีส่งของมาให้เราก็จะมีการแบบรีวิวเล็กๆน้อยๆขอบคุณอยู่แล้วนะคะ มีเสื้อ อุ๊ย เสื้อดูผ้าใส่สบายจังเลยอ่ะเป็นผ้าเหมือนแบบ
จะไปทำแพ โดนกัน
ชุดชุดบอลน่ะ เป็นผ้าเหมือนเสื้อบอลน่ะ เราส่งมาให้บ้านเราก็คืออย่างละสองชุดนะคะ <laughs> ปัญหาตอนนี้ของเราคือเสื้อเต็มเลยไม่มีกางเกง
อ้าว
อ่านี่สี น้ำตาล ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ ร้านนี้ส่งมาเป็นประจำเลยนะคะ เห็นกล่องก็รู้แล้ว ร้าน Baby Lowet นะคะ นี่อยากจะบอกเลยว่าตอนแรกออยพูดชื่อร้านเขาผิดด้วยแหละอายอาย นี่เขาก็จะแพ็คมาแบบนี้นะ มีโบด้วย ชอบเก็บโบมากเลย โบนี้คือเอาไปทำประโยชน์ได้หลายอย่าง อุ๊ย จริง เป็นเสื้อกล้ามผ้าแบบคอตตอนนุ่มๆเลยนะ
เหมือนตัวเล็กเลย
ไม่แน่ใจอ่ะ อ๋อ นี่มันเก้าถึงสิบสองแล้วนะ แต่พี่ทีอ่ะ เป็นสิบเอ็ดที่ไป สิบสองจุดสิบสามแล้วอะเอวกางเกงนี่ใส่ได้แน่นอนนะคะ
อ๋อแต่นี่เสื้อนอนเขาให้มาสิบสองถึงสิบหก
อันนี้คือ Baby Lowet นะคะ
อุ๊ย
นี่ชุดนอนเอาชอบชุดนอนร้านนี้มากเลยนะ มันจะเป็นซิปแบบ two way zip มันจะรูดซิปจากข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้ เวลาเราจะถอดชุดลูกใช่ไหมเราก็เลื่อนจากตรงนี้ลงมา มันก็จะปิ้งอย่างนี้ได้ หรือเราจะแค่เปลี่ยนผ้าอ้อมใช่ไหม เราก็เขาก็จะมีหัวซิปอีกฝั่งหนึ่งอยู่ตรงเท้าเขาอย่างเงี้ย แล้วก็รูดขึ้นมา เราก็สามารถเปลี่ยนแค่ผ้าอ้อมได้อย่างนี้ค่ะคุณ เป็นแม่เหรอ ถึงบ้านโกบัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆชอบมากเพราะว่ามีที่วิ่งเล่น อุ๊ย อุ๊ย ตึ๊ก อ่ะอ่ะอ่ะเตะบอล เตะบอล
เตะบอลเลยเออพิธี
จ้าเอ๋ โอ้โห
นี่เดี๋ยวพิธีเดี๋ยวพิธี
อันนี้นี่ อันนี้
โอ้ยโอ้ย
เขาเดินได้หลายก้าวแล้วนะพี่ทีอ่ะ
โอ้ย อุ๊ย
อุ้ยน้องพี่ปีน น้องพี่ปีน ลูกปีนได้แล้ว แต่ยังไม่รู้จักการลงที่ถูกต้อง
ลูกไม่ ไม่ได้นะลูกทางนี้ไม่ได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 ้ อุ้ยโอ้
โอ้ย
ย
เฮ้ย นี่รถต่างๆคือเยอะมาก
นี่ ดูคนนี้ดูคนนี้ โอ้โหระวังระวังระวัง
โอ้ระวังระวังระวัง เอาน้องพีมาก โอ้โหดูดูเอาพวงมาลัย
โอ้นี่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  เดี๋ยวเรายึดกลับบ้านเราเลยดีกว่านะลูกนะ ลัมโบนะครับ ลัมโบกินี่
แลมโบกินี
ช่างเข้ากับหน้าตาจริงๆรถ
เข้ากับชุดด้วยใส่ยูกะตะขี่แลมโบ อ๋อ ขับลัมโบเปิดประทุนเว้ยระวังระวัง
นี่
ดู
ขี่ลัมโบหรือว่า
ดู ดูอ้วนอุ้ย
มอไซค์แว้นเนี่ย
อ้วนนี่มันสุดๆชินกับรถเด็กเล่นคือไม่ขี่ขี่ไม่เป็น
ทำไมมันผาดโผนอย่างงี้ น้องพี่น้องพี่น้องพี่
ใช้เล่นถ่าย อุ้ยน้องพี่เตะบอลเดินเตะบอลโอ้ย ดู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  พี่ทีพี่ทีดูน้อง
ยังพยายามจะขี่
พี่ทีดูน้อง
เฟอร์รารี่
ผมไม่รู้จะจับใครก่อนเลย ฝนตกไหม ว่าย ฝนตกไหมดูสิลูก ฮะ
บัวยังไม่ลงมาเลย เดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์น้องบัวนะเฮ้ยเป็นไรเป็นไรอู้จิ้งจกจิ้งจก ตกใจ โอ้โหโอ้โหแม่เจอจิ้งจก โอ้โห พี่รักไปโอโอมามีเร็วเร็วลูกไม่สนใจเลย
เกาะแขนเราตรงนี้เมื่อกี้ ตัวสีดำค่ะไปใต้โต๊ะแล้วมั้ง
นี่ไงคานมาแล้วเนี่ยแต่ตัวนี้สีไม่ดำนะ
ว้าย
ถ่ายจิ้งจกว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ
โอ้ยตายไหมเนี่ย
้ย โอ้ยไม่มีอุปกรณ์ให้พี่ช่วยซะด้วย
ได้แล้ว
มาแล้ว
ไม่รอดมือพี่คิมดูสิตัวขนาดนี้มันเกาะแขนเราอะ
เอาไปให้พี่ออยดูดิ เอาไปให้พี่ออยดู
ใช้ตัวนี้หรือเปล่า
ตัวนี้แหละ
ใช้ตัวนี้หรือเปล่า
ตัวใหญ่มากเลย
นี่หนู ดูจิ้งจกเร็ว อุ้ย
ความรู้สึกตอนเกาะเหมือนแบบตัวอะไรที่มันแบบมีน้ำหนักหนึบหนึบ
แล้วมันอยู่ที่ไหน
หนึบหนึบอ่ะมันเกาะแขนเอาตรงเนี้ยมัน
ไม่ใช่ มันอยู่ที่ไหน รู้สึกดีมาก
คือวินาทีแรกรู้เลยว่าเป็นจิ้งจกแน่ๆอ่ะ
แล้วรู้สึกแบบเฮ้ย
คือรู้สึกว่าแบบ
เหมือนเธอแบบว่ากรีดร้องเหมือนแบบผีเข้า <laughs> เธอถีบเราด้วย
ตอนแรกพี่ก็คิดว่าเป็นอะไร
เออเรานึกว่าแบบหูลูกหน้าแบบ หน้าจ่อพื้นเหรอวะเลื่อนไหลเหรอวะ
มันฟึบลงมาแล้วมันก็ดังแปะ แล้วมันมาแปะที่แขนเราอ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะเธอ อย่างเงี้ยแล้วมันไม่ออกอ่ะต้องสะบัดตั้งหลายทีอ่ะ
ถ่ายไว้ทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวคอยดูกันนะครับว่าเราจะเก็บภาพ วินาทีนั้นได้หรือเปล่าถ้าเผื่อเราเก็บได้เราจะเอาภาพนั้นมาย้อนรีรันให้ดู หม่ามีกินอะไรอยู่
ล้างแขนนี่ยังรู้สึกว่ามันเกาะอยู่เลยเนี่ย
โอ้โหเวอร์เวอร์มากเลยอะน้องพีพูดอะไรกับหม่ามีหน่อย
ที่น้องพี่เดินเข้ามาทำหน้าแบบเข้าใจด้วยเมนูสูตรสูตรใหม่ สูตรใหม่ไข่คน
กินข้าวที่บ้านโกบัว มีกลิ่นหอมกระทะนิดหนึ่ง
เพื่ออรรถรส
พี่ธีหนูจะกินหรือหนูจะง่วง หนูจะหลับ
ไว้
กินเรียกคนไง
ไว้
อะไรเงี้ย
Wheels on the bus go round and round,
นะดูไปด้วยเห็นไหมโอ้โห happy เลยทุกคน happy
Go open and shut, open and shut, open and shut, then down,
ระวังลูกร้อนนะ
all through the town. The doors on the bus go open and shut,
โอ้โหกระบัว
through the town.
ก็บัวมาแล้ว
Swish, swish,
หัวลำยองเลย
เต็ง
ก็บัว happy birthday ก็บัวมาป้อนข้าวลูก
หลานมองของแปลกใหญ่เลย
หลาน
มาถึงก็ใช้งานเจ้าของวันเกิดเลยจ้า
Happy birthday Happy birthday เร็ว
ใครคะ ไหนแล้วของขวัญน่ะ
นี่ไงเตรียมมา
มีจริงเหรอ ไม่เคยได้ของขวัญจากพี่บีมาก่อนเลยอะ
Happy birthday to you
เอิม มันจะเกินไปแล้วนะ
Happy birthday Happy birthday
นี่มันของที่พี่แฟนคลับเขาเอามาให้บัวโว้ย
Happy birthday to น้องสา
สร้างภาพมากสร้างภาพมากไม่ไหวแล้วจริงๆ
ว ปิดเพลงไปก่อนเลย
ทุกคน อันนี้ไม่ใช่ของพี่บีมโอ้วัน
เธอต้อง
ของขวัญวันเกิดพี่ออยก็ไม่มีเหมือนกันน้องบัว
หลังอย่าไปทำ อย่าทำอย่างนี้กับผู้หญิง
ยังไม่ถึงเลยวันเกิดเธอ
ไม่มีมาหกปีแล้วด้วย
เออ
ปีนี้เราจะซื้อ iPad ให้เธอที่รักสีฟ้าสวยๆ
โอ้โห นี่มาเอาไปใช้เองนี่นะ
หนูต้องต่อเนื่องมากๆเลย เข้าใจละ อย่าให้ได้สองโกต้องออกนะ
โอ้โห
อ่า
ต้องเป็นแฮชแท็กใหม่
สอบเด็ด
มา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 
หรือยัง
เดี๋ยวป้อนช้าไม่ทันใจครับ
Oh I'm sorry ค่ะ
อ่ะ จองที่นี่ไว้นะครับสำหรับงานวันเกิด ทุกคนพร้อมไหมวันนี้ญาติมาครบเลย ถึงแล้วสวัสดีครับ เออสวัสดีครับพี่เนั
สวัสดีคร บ
่ พี่เน่จำจำน้องแฝดได้ไหม
ไม่
เน่ไม่นั่งรถเข็นแล้วเหรอ
ไม่นั่งแล้วที่เราได้ก็นั่งเก้าอี้เกียร์
ดูยังง่วงอยู่เนาะ
เดี๋ยวก็หลับ
สวัสดีครับผมชื่อฟินเน่ครับ
ครับอายุเท่าไหร่ลูกคุณคุณกลับมาก่อน
สิบขวบครึ่ง
สิบขวบแล้วเหรอลูก
สิบขวบครึ่ง
อ๋อสิบขวบครึ่งเนาะ
เออสี่ขวบ
เอาหายไปแล้ว
เป็นทัฟเฟิลนะ
นี่เป็นซอสทัฟเฟิลอันนี้ค่ะ
ทัฟเฟิล
ได้หน่อย อันไหนลองทานสิคะคุณ แล้วดูกุ้งข้างในนะ คือแน่นมากกุ้งแน่นทุกคนอร่อยอร่อย สองคนนี้ก็หม่ำอยู่นะ วงนี้หน่อยสิคะมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหนี่เกี๊ยวน้ำเกี๊ยวแบบลูกใหญ่มากทุกคน ซาลาเปาลาวาโอ้โห เฮ้ยอันนี้อร่อยมากเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมาขโมยนี่ข้าวผัดอันนี้ก็ดูดีมากเลยค่ะ นี่คืออะไรสปาเกตตี้นะคะสปาเกตตี้ อร่อยไหมคะตัดตะครับ ตามีอยู่ โอ้ยูยูก็เจริญอาหารมากเลย น้องพี่กับน้องพีก็โอ้โหอร่อยจังเลยนะลูกเป็นไงคะคุณดีนะคะดีอยู่แล้วแหละหน้าตา อืม อืมเด็ด
คืออะไรอ่ะ กินได้เร็วไปป่ะ
เซบาสเตียนโอ้โหหนักจริง
ไปกันสองคนนะ ไปวันเสาร์กับวัน
ชิ้นใหญ่จริง
มันใหญ่อ่ะ
กัดเลยดีกว่า ข้าวผัดปู
กระแทกแรง จินเน่จินเน่
อ่ะจิ้มเลยค่ะ
จินเน่จะทำอะไรให้กิน
กรอบ
ดีไหมคะ
กรอบ
และนี่ก็คือปลาหิมะมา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 
เป็ดปักกิ่งนะครับ เล่นอะไรกันลูก
ไหนเล่นกัน
กินอะไรกันหนูกินอะไรกัน อ่า น้องพี
เร่ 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 ไหนยืนตัดตาเร่ เร่ อ้าวพี่ทีเร่ เน่เร่ เค้กนี้ พี่บีมซื้อเหรอคะ
ใช่แล้ว
ไม่อายใครเลยจริงๆ
เป็นไรนะ
อันนี้น่ากินจังเลย
เค้กที่พี่บีมเตรียมมาให้ เอาไม่ใช่เหรอ
พี่บีมเตรียมมาให้เหรอ
พี่อยากเป่าด้วย
เดี๋ยวเอาเร็ว Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you. เอาใครเป่าไปแล้วอ่ะ เป่าเป่าเป่าเออเน่เป่าเหรอเน่เป่า
ตัดตัดตัดให้ตัดเป่าด้วย
แล้วเดี๋ยวแม่จะเป่าด้วย
เป่า
มามามาเด็กๆมาพร้อมกันเลย
ไว้ไว้ไว้
แม่จะเป่าสองอันเลย
ต้องร้องใหม่ไหม
เป่า เป่าดิลูก
เอาอย่างนี้
ลายจะลงแล้ว อะไรนะเป่าเลย
ฮาเลโกะ
แฮเลโกยอดขาย
Double twin double twin
หนึ่งร้อยล้าน
เย้
เย้ double twin เจริญรุ่งเรือง เย้
เยลลี่มายังเยลลี่
เยลลี่ใกล้มาแล้ว
โอ้ยน้องสาว Happy birthday กดแล้วนะ
เมืองมายา
บันทึกแล้วนะ
น้องกลัวเลยอะน้องสาวกลัวเลยอะ
Happy birthday นะมีความสุขมาก ๆ เลยนะ น้องสา
ขนลุกไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ว ปิดคลิปแล้วน้องสาวพูดดีๆเลย
ได้ค่ะ
อวยพรนะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะ ลูกลูกผัวรักนะ
ขอให้ double twin
ค่ะ
ให้ double twin
ของขวัญปีนี้
แบบขอให้บริษัทที่ก่อตั้งกับพี่บีมประสบความสำเร็จนะ Double Twin
โอ้โห จ้ะ
อัพดูไบโบบิงเจริญรุ่งเรืองนะ โอ้
มีช่อง YouTube ด้วยค่ะ ฝากช่องค่ะ
ช่องยูฝากช่อง Beam Oil Channel ด้วยอ๋อ
ไม่ใช่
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 ช่องโบบิงนะคะอย่าลืมเข้าไป
ฝาก
subscribe กันนะคะของขวัญปีนี้ก็ไม่ขออะไรขอให้ทุกคนที่มาจาก Beam Oil Channel นะคะไปที่ช่องโบบิงค่ะ
โอเคครับ ก็เราคงจบคลิปกันแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรานะ
โอ๊ยเหนื่อยต้องมาเฟกรักกับพี่ชาย
ยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับสั่น
ดูพ่อ
ตกตกลงเดี๋ยวก่อนมื้อนี้พี่บีมจ่ายใช่ไหมนะ
สั่นกระดิ่งด้วย เปล่าดิหารดิ
เอ้า อะไรล่ะ
นี่ไง
มาแล้ว
มาแล้ว
ยังดีนะที่พูดว่าหาร
My God My God
ขอบคุณพี่ชายค่ะที่จะเลี้ยงในวันนี้พี่บอสพี่เบียร์มาขอบคุณพี่บีมเร็วค่ะพี่บอสพี่เบียร์เร็วพี่บีมจะเลี้ยง
บอส โบทเบียร์นะครับผมมาโบทเบียร์
ขอบคุณเฮียคนโตนะคะบอกว่าจะเลี้ยงข้าวพวกเราทุกคนนะคะ
โบทเบียร์เลยเลยโอ้ทำไมมันแพงอย่างนี้วะ
โอ้โหขอบคุณมากเลยนะ
กินอะไรกันเข้าไปเนี่ย
บอกแล้วไงเนี่ยให้เยโบมันสั่งคนเดียวได้ไงเนี่ย
โอเคบ๊ายบายครับ
โอ้ยแต่ละคนหน้าตามีราศีทั้งนั้นเลยรวยๆ
เออวันนี้รู้สึกแบบได้ทำบุญก้อนใหญ่ไปด้วยเมื่อกี้
<laughs>